โอ้ยพี่หมอลำจังมานั่นพี่หมอลำขั้นลำทางสันละวิหันลงมาเจ้าทางลองลำแล้วของนั้นยังบ่แล้วการเตยเป็นจนมาขันเลี้ยวเห็นหน้าเขามาเอ้ยเจ้าเปิ้นเวิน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 สาวหมอลำน้องบาสิเอิญว่าอายพี่บ่คานนั่นหน้าละจะมาเห็นหน้าขันมาเห็นหัวเห็นตามาเห็นคิ้วพี่คือเสียละสาวนั่งเวียนนั่นคิดจากใด ไปโซนละแม่นหนสองขันเจ้าต่อหลอต่อหลอสนอต้องลองกินดองนั้นให้พี่ข้าวกินดองนั้นให้พี่ข้าวสาวหมอลำสิไปนั่งไกลไกล ไกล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  ไกลไกลละไกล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 สิพอได้มันสมควรซ้อนแน่นานวลนวลอาแน่นานวลนวลนาฮักกันหนาสัญญาให้แน่นฮักกันหนาสัญญาให้แน่นวิขอเป็นแฟนบ่เอาดอกตีขอเป็นเมียฟรีบ่เอาบ่บ่เอาบ่ โอ้ยพี่หมอลำไอ้เบาจังสั้นโยโกให้แมนคำสาน้องย่านแต่สายหังหักเจ้าสิบ่สมละขันเจ้าขันสู้บุญโตละอีนางมันน้อยสมพาละอีน้องมันต่ำแสนสิตัดละเจ้าไม่คำแสนสิปั๊มเด้อเจ้าไม่งูสู้ขึ้นแม่ละบ่ถึงสูงเทิงเทิงคืออ้ายจะไม่เมื่อนอนซ่อนตะเลียงนอนเตียงเจ้าห่วมอ้ายไม่สอนเจ้าหุ่มสองอ้ายใด ลูกหนึ่งสาวหมอลำน้องว่าสิคองพันใด ลูกสองเยาสาวหมอลำน้องว่าสิพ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 าได้ลูกสี่ละขันนอลูกหาขันเจ้าป่าเมียมาน้องสิเอิดเป็นบ่าวน้องเอิดนั่นเป็นละผู้บ่าวไผมันเอิดเด้อละเจ้าพอห่างพอห่างขันพอห่างพอห่างสิไม่เล่าละแม่นสิให้ซ้อนเนนานวลนวล เนนานวลนวลนาเบาสู่เพิ่นกับบ่ข้องได้เอาเบาหัวเขากับบ่ข้องได้ซ้อนไอ้โซลงนอนผู้เดียวเอ้ยโอ้โซลงนอนละผู้เดียวน้องผู้เดียวน้อง จะให้ฉันง้อคุณหรือจะให้ฉันง้อคุณหรือเขาโลกเขาลือว่าคุณมีเมียจะให้ชวีพอเคลียนั้นอยู่กับคุณ ทำไมน้องนี่เชื่อไม่ไหวโทแสที่ใจชอบมาลวงโลนั่นคงเรา พาดอกไอ้วีขอบอกแล้วว่าพอกันทีไอ้วีขอบอกแล้วว่าพอกันทีผู้หญิงหลงอมแล้วก็พอคารมผู้ชายนั้นหวานผู้หญิงหลงอมแล้วก็พอคารมผู้ชายนั้นหวานหลอกลวงอย่างหน้าบานบานหลอกลวงอย่างหน้าบานบานหวานหวานน้ำตาลก็ยังไม่เท่าหลอกเอาหลอกเอาแล้วจะพูดไม่จริงหลอกเอาหลอกเอาแล้วจะพูดไม่จริงโอ้ยยิงลงลมตกสนมมังย่างเจ้าเป็นละไม่ห่างไหลเถือชาติที่แนวดอกเดือมันละบ่บานดักเจ้าอยู่ต้นต้นน้องละบ่เสือคนกกสนมันมีหลายก้านกกตันมันมีหลายใส่จิตใจคนละมันมีหลายแง่หลายแง่ตัวนางเบาละข้าเจ้าพ่อแม่ทั้งญาติละข้าเจ้าพี่น้องขันมาแล้วพี่บ่เอาเว้าชูปล่อยละบ่คอยนะ กันปล่อยละบ่คอยนะจึงขอไล่ลากันไปแล้วจึงขอไล่ลากันไปแล้วกันไปแล้ว โลกนี้ให้ความเป็นธรรมโลกนี้ให้ความเป็นธรรมไม่ขอสร้างกรรมนั้นอีกละนะ อดีตที่เคยทำมา อดีตที่เคยทำมาเราพระเจ้าบุญตาอยู่เบื้องบุญละจะได้ขัดสนละกับพาเลยขัดสนละกับพาเลยเอายามลมเชยลมพัดต้นเตยนี่แม่เตยต้นหอมเอายามลมเชยลมพัดต้นเตยนี่แม่เตยต้นหอมร้ายดีให้อุดออมน้องจะถนอมจนที่วายรักแน่ไม่ค้าชายรักรักไม่ค้าชาย ขันเที่ยวมาเว้าไอ้ขันเอานั้นเจ้านำช่อไอ้ช่อดอกลำละสิจำได้แน่บ่เฮอน้องบ่มีใส่แล้วบ่มีหมามีแมวสิมาห้องแมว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 มีแต่แมวแม่ป้ามันมาห้องขันอยู่บ่เศร้า ขันคิดก็ดังเจ้าดังก็เกิดเป็นแจ ขันคิดละเจ้าต่อแห่เจ้าผัดเป็นแห ปลาซอยกระสายขั้นใดนั้นเจ้าผัดเปื่อยคิดต่อชายผู้หูเจ้าเราคิดต่อชูแต่ละผู้จังอายจังอาสิจังอายจังอายสิมาอายซ้อนทันใดบ่เฮอนั้นละนานวลนวลค่ะละนานวลนวลนากบกินเดือนละสะเทือนหอดฟ้าหน้ากินปลาละสะเทือนหอดหน้าผู้บ่าวงามงามสะเทือนอีน้องสะเทือนอีน้อง